ตอนนี้ทีมคนสิงห์ออนทัวร์นะครับกำลัง warm up นะครับผม คู่แรกนะฮะเจอเจ้าถิ่นนะครับ จังหวัดอุทัยธานีนะครับผมฟุตบอลชิงแชมป์อาวุโสภาคกลางครับมารวยจอมมั่ว <laughs> ไปไหนมั่วนะ <laughs> ขามั่วจอมมั่วจอมมั่ว ใส่เสื้อแมนยูมาเดี๋ยวลิเวอร์พูลกระทืบ <laughs> นี่ครับผม ทีมคนสิงห์ออนทัวร์เจอเจ้าภาพนะครับผม วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ คนสิงห์ออนทัวร์นะครับขอบคุณชุดกีฬามาทาดอร์ สนับสนุนในการ แข่งขันรายการนี้นะครับของคนสิงห์ออนทัวร์นะครับ ครับผมรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ครับแบ็กกี้ของสี่ช่อง YouTube รายการนี้เป็นฟุตบอลชิงแชมป์อาวุโสภาคกลางนะครับป๋าวิชัยนะครับผมกัปตันทีมนะฮะ ขอบคุณชุดกีฬามาทาดอร์ฮะสวยๆนะครับผมชุดกีฬามาทาดอร์
มาทาดอร์สุดยอดมาทาดอร์สุดยอดสปอร์ต
มาทาดอร์สปอร์ตนี่ ผู้จัดการทีมครับพี่หมูคนสิงห์นะครับผม พี่หมูป่าคนสิงห์
หาไม่เจอมาทาดอร์
<laughs> ผู้จัดการทีมกำลังวางตัวนะฮะ
ได้ครับ
นะครับ
ห้าสิบครับ น้าเป้าเหรอพี่อาร์ม
นักกีฬาสวของเราครับ <laughs> อ่ามีนักกีฬาสวก็จะมีกล้วยมาแจกนะ
ต้นมันสี่ห้าไม่ใช่เหรอ
นะครับ วันนี้นะครับผม ก็คู่แรกนะครับกำลัง วางตัวนะฮะวางตำแหน่งอยู่นะครับ สักครู่นะฮะจะถ่ายทอดสดนะครับผม ครับผมเบกกี้ของศรีก็ยังอยู่ที่สนาม อบตเขาบางแกก อำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับ เป็นฟุตบอลชิงแชมป์ อาวุโสนะฮะสวฮะสวสูงวัยฮะ ครับผม ชิงแชมป์ภาคกลางนะฮะคู่แรกครับเก้าโมงเช้าคนสิงห์ออนทัวร์เสื้อสีชมพู ทีมอุทัยอุทัยธานีเสื้อสีส้มนะฮะ เกมครึ่งแรกกำลังเริ่มนะครับ ทีม ทีมเจ้าภาพนะฮะอุทัยธานีเสื้อสีส้มนะฮะ ส่วนคนสิงห์ออนทัวร์เสื้อสีชมพูฮะ นำทีมมาจากกรุงเทพนะฮะก็มาจากหลายจังหวัดนะฮะบางคนมาจากเชียงใหม่บางคนมาจากเพชรบูรณ์ พิษณุโลกนะฮะมารวมตัวกันนะมาจากกรุงเทพรวมตัวกัน อุทัยอุทัยธานีเปิดไปแบ็คขวา อุทัยธานีได้บอลอยู่ เก็บบอล กำลัง แย่งกันนะฮะ กรรมการบอกไม่เป็นไรปล่อยไป ทีมอุทัยเปิดปีขวากระชากมาโยนมาข้างหน้า คนสิงห์ ไม่รู้กันนะฮะ ออกหลังไป ทางด้านคนสิงห์ได้ลูกตั้งตีนะฮะ คนสิงห์เปิดไปแบ็กซ้าย อุทัยตัดได้อุทัย อุทัยโยนมา กรรมการบอกฟาวล์ ครับเกมต่อเนื่องนะครับ เกมต่อเนื่อง ทางเจ้าถิ่นนะฮะเจ้าภาพอุทัย ได้ลูกฟรีคิก ยี่สิบห้าหลาฮะ เปิดมาข้างหน้า คนสิงห์สกัดออกมา อุทัยเก็บบอล อุทัยเก็บบอล อุทัยมาปีกซ้าย มันบังเต็นท์ ทีมอุทัยเปิดมาข้างหน้า ผู้รักษาประตูคนสิงห์รับไปได้สบาย สวัสดีน้องจูซาร่าโมฮัมเหม็ดซาร่า สนามไหนครับพี่ชายสนามอบตเขาบางแกกอำเภอบ้านฉางเอ้ยไม่ใช่บ้านฉางหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีฮะ คนสิงห์ปีขวาได้บอล คนสิงห์ได้บอลอยู่ คนสิงห์เดอะบอยเดอะบอยวางยาวมา ปีเตอร์แสงปีเตอร์แสงโดนผลัก กรรมการบอกไม่เป็นไร ออกหลังไป อุทัยธานีได้ลูกตั้งเตะเปิดไปแบ็คขวา อุทัยธานีเก็บบอลได้ อุทัยธานีได้บอลอยู่ เจ้าภาพนะครับทีมอุทัยนะเจ้าภาพ อุทัยธานีเปิดมาให้เพื่อน อุทัยธานีคนสิงห์ตัดได้ อุทัยธานีแย่งมาได้ คืนง่ายๆ อุทัยธานีได้บอลอยู่ อุทัยธานีเปิดมาปีขวา คนสิงห์แย่งไม่ได้ เป้า เปล่าแล้วครับ คนสิงห์ ได้ลูกตั้งเตะนะฮะ คนสิงห์ได้บอลอยู่โป้งโป้งเปิดมองหาเพื่อนไปปีกซ้าย อุทัยธานีคืนหลังไป อุทัยธานีสกัดออกมาได้ อุทัยธานีได้บอลอยู่ครับ คนสิงห์ตัดไปได้ อุทัยธานีสกัดขึ้นหลังไป ผู้รักษาประตูเก็บไว้เปิดมาแบ็คขวา พลสิงห์เปิดมา ฟาว พลสิงห์ได้ลูกฟรีคิกนะครับ น้องนิวก้าม ช่องเจ็ดนะฮะ จูซาร่า พลสิงห์ได้ลูกฟรีคิกระยะยี่สิบห้าหลา เกมต่อเนื่องนะครับ พลสิงห์ได้ลูกฟรีคิก ระยะยี่สิบห้าหลานะครับ กรรมการกำลังตั้งกำแพงอยู่นะ เคลียร์กำแพงอยู่ ออดนะฮะออดประตูน้ำ พลสิงห์โอ้ ไม่โดนใครนะฮะ ออกหลังไป อุทัยธานีได้ลูกตั้งเตะนะครับ เกมต่อเนื่องนะครับอุทัยธานีเปิดมาแบ็คขวาให้ตรงกลาง อุทัยธานี อุทัยธานีพลิกมา ลวกมาหลบหนึ่งสองแทงมา อุทัยธานี อุทัยมองหาเพื่อน คืน ชิงกันหนึ่งสองให้เพื่อนตรงกลาง อุทัยจะไปเอง แฮนด์บอลครับ ลูกโทษครับ อุทัยธานีได้ลูกโทษครับแฮนด์บอลฮะ อุทัยธานีได้ลูกโทษครับ พลสิงห์แฮนด์บอลครับ ครับฟุตบอลรายการนี้เป็นการชิงแชมป์ อาวุโสภาคกลางนะครับ จัดที่สนามองค์การบริหารส่วนตำบล เขาบางแกกอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานีนะครับ วันนี้วันเสาร์ที่ยี่สิบสอง กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมอุทัยธานีได้ลูกโทษยิง เรียบร้อยครับอุทัยธานีนำคนสิงห์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากการยิงจุดโทษนะครับ หมายเลขเจ็ดนะฮะทีมอุทัยธานียิงเข้าไปนะครับ อุทัยธานีนำพลสิงห์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เกมต่อเนื่องครับพลสิงห์ได้ลูกเคลียร์นะครับผม ทีมอุทัยธานียิงลูกโทษเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ คนสิงห์เป็นฝ่ายตามอยู่นะฮะ เป็นลูกแฮนด์บอลมาสักครู่นะฮะ อุทัยธานียังตัดบอลไม่ได้ตรงกลางมองหาเพื่อนเปิดไปปีขวา อุทัยธานีแทงทะลุมาปีขวาออฟไซด์ คนสิงห์ได้ลูกตั้ง เตะนะฮะ ฟาวครับ คนสิงห์ฟาว อุทัยธานีได้ลูกตั้งเตะ เปิดมาตรงกลางให้เพื่อน อุทัยธานีเปิดมาปีขวาปีกซ้ายฮะพูดผิด อุทัยธานีเปิดมาให้เพื่อนตรงกลาง วางยาวไป ออกหลังไปครับไม่มีอะไรฮะ คนสิงห์ได้ลูกตั้งเตะครับ เกมต่อเนื่องนะครับคนสิงห์ คนสิงห์ออนทัวร์เปิดมาตรงกลางให้เพื่อน ทีมอุทัยธานีได้ลูก เข้าไปแล้วครับ อุทัยธานียิงไปสองประตูต่อศูนย์นะครับ พลาดง่ายๆครับจากแบ็กซ้ายนะฮะ โค้ชบอกไม่เป็นไร แก้ไขใหม่โค้ชบอก ทีมอุทัยธานี คนสิงห์ตัดได้ตรงกลางให้เพื่อน คนสิงห์จ่ายติดอุทัยตัดได้ตรงกลางแทงทะลุมา คนสิงห์ตัด แย่งกันอยู่ อุทัยตัดออกมา อุทัยธานีแกะมาได้ เปิดมาตรงกลางให้เพื่อน ติดคนสิงห์คนสิงห์ตัดได้ อุทัยธานีตัดออกข้างไป คนสิงห์ได้ลูกทุ่มนะครับ เกมต่อเนื่องครับคนสิงห์ได้ลูกทุ่ม เคาะง่ายๆ คนสิงห์เปิดไป อุทัยธานีได้ลูกทุ่ม อุทัยธานี มองหาเพื่อน อุทัยธานีได้บอลอยู่ อุทัยธานีได้บอล อุทัยธานีเปิดมาปีกซ้าย ออฟไซด์ คนสิงห์ในลูกตั้งเตะ คนสิงห์เปิดไปติด อุทัยตัดตรงกลางได้ อุทัยธานีเก็บบอลได้ปีกขวา มองหาเพื่อนคืนมาให้เพื่อน คืนหลังมาให้เพื่อน อุทัยธานีเปิดมาตรงกลาง อุทัยธานีได้บอลอยู่ เปิดมาปีกซ้ายให้เพื่อน อุทัยธานี ทีมเจ้าภาพนะฮะ ได้บอลอยู่ อุทัยครองบอลได้อยู่ครับเล่นง่ายๆคืนง่ายๆฮะ คนสิงห์ตัดได้ พลสิงห์วางยาวไปปีกซ้าย ออฟไซด์ ออฟไซด์ครับ เกมต่อเนื่องครับ อุทัยธานียังได้บอลอยู่ตรงกลาง อุทัยเปิดมาปีกซ้ายให้เพื่อน อุทัยเปิดไปปีกซ้าย อุทัยธานีเปิดมาให้เพื่อน พลสิงห์ตัดออกมา ฟาวครับ อุทัยธานีฟาวพลสิงห์ได้ลูกฟรีคิกครับ เดอะบอยฮะเดอะบอย พลสิงห์ในลูกตั้งเตะ เปิดยาวมา อุทัยธานีสกัด อุทัยธานีได้ตรงกลางเก็บบอลได้เปิดไปปีกขวาให้เพื่อนนะฮะ จานลังมาดี ดีครับ จานลังมาจากกรุงเทพครับ สิงห์บุรี อุทัยธานีเปิดมาให้เพื่อน อุทัยธานี <laughs> พลสิงห์ได้บอลเปิดมาให้เพื่อน พลสิงห์ยิงติดบล็อก พลสิงห์ ซ้ำเข้าไป กรรมการ ให้ครับให้ครับผม พลสิงห์ตีตื้นมาหนึ่งประตูต่อสอง นะครับ เบอร์สิบสามนะเบอร์สิบสามนะครับ พี่มงครับพี่มงมาจากเชียงใหม่นะครับ บินมาถึงเมื่อคืนนี้ สวัสดีครับพี่โกะ วันนี้เราอยู่ที่อุทัยนะครับพี่โกะ <laughs> รายการชิงแชมป์อาวุโสภาคกลางนะฮะ อุทัยธานีเป็นเจ้าภาพฮะ คู่แรกครับนี่ครับอุทัยธานีเสื้อสีส้มนะฮะเปิดมาปีกขวาครับพลสิงห์เสื้อสีชมพูนะฮะเนื่องจากสีเสื้อเหมือนกันก็เลยใส่เอี้ยมนะ ผู้รักษาประตูพลสิงห์เก็บไปได้นะ พลสิงห์ตัดออกข้างไป อุทัยธานีได้ลูกทุ่มนะ อุทัยเปิดมาข้างหน้า พลสิงห์เปิดไป ปีกซ้าย เคาะกันง่ายๆ พลสิงห์ เปิดมา ไม่ถึง อุทัยธานีตัดบอลได้ เปิดมาตรงกลางให้เพื่อน อุทัยธานีเปิดไปปีขวา อุทัยธานีโยนมาหน้าประตูผู้รักษาประตูคนสิงห์ จับไว้ได้สบาย เกมต่อเนื่องนะครับพลสิงห์เปิดมาตรงกลาง ฟาวครับ อุทัยธานีได้ลูกเคาะมาตรงกลางให้เพื่อนอุทัยธานี เปิดมาปีกซ้าย อุทัยเปิดไปข้างหน้าให้เพื่อน ไม่รู้กันนะฮะ คนสิงห์ปล่อยออกหลังไปเป็นลูกตั้งเตะ ผู้รักษาประตูคนสิงห์ เปิดมาให้พี่เนงคุณเนงแบ็คขวาของคนสิงห์ ฟาวครับ อุทัยธานีเข้าข้างหลังคนสิงห์ได้ลูกตั้งเตะนะฮะ บอยเปิดไปปีขวา คนสิงห์โยนไปหน้าประตู ไม่มีใคร คนสิงห์ตัดไม่ได้ ยิงใกล้ ออกหลังไป เกมต่อเนื่องครับอุทัยธานีเจ้าภาพ เปิดบอลมา แทงมาตรงกลางให้เพื่อน คนสิงห์ได้บอลอยู่เปิดไปปีกซ้ายให้เพื่อน คนสิงห์ คนสิงห์ยิงออกหลังไป เกมต่อเนื่องนะครับผม แฮนด์บอลครับไลแมนบอกบอลไม่ออกนะฮะ คนสิงห์ได้ลูกแฮนด์บอล คนสิงห์เสื้อสีชมพู เจ้าถิ่นเสื้อสีส้มนะฮะ อุทัยธานี เดอะบอย เปิดมาไม่ผ่าน อุทัยอุทัยธานีตัดได้แทงมาตรงกลาง ไม่รีบนะฮะมองหาเพื่อน เอาชัวร์ฮะ อุทัยธานีไปปีกขวา อุทัยธานีได้บอลอยู่เคาะกันง่ายๆ อุทัยธานีได้บอลเปิดมาตรงกลาง เจ้าถิ่นนะฮะ อุทัยธานีเปิดออกไปปีกขวาไม่มีใครนะครับ ครับจบครึ่งแรกนะครับผม โดย เจ้าถิ่นนะครับเจ้าภาพนะฮะอุทัยธานีเสื้อสีส้มนำคนสิงห์ ไปสองประตูต่อหนึ่งนะครับ คนสิงห์ต้องใส่เอี้ยมสีชมพูครับเนื่องจากสีเสื้อตรงกันนะฮะ ครับผม ก็เลยใส่เอี้ยมนะฮะ ขอบคุณชุดกีฬามาทาดอร์ ใส่แล้วดูดีมีเสน่ห์เท่แบบมีสไตล์นะครับผมสนับสนุนการแข่งขัน รายการนี้นะครับ ขอบคุณเฮียตี้ครับบริษัทไทยส่งเสริมคุณนุ้ยนะฮะผู้จัดการมาทาดอร์ พักครึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันอีกครึ่งหลังนะครับ